คนอยู่ ใกล้ๆอ่ะ จะคมกว่า มีใช้อารีเอก เครื่องโมบายแต่ก่อนชัดเจน
ครับก็เมื่อกี้นี้ก็คือ สัญญาณที่เขาคุยกันไกลๆนะครับเขาคุยกันไกลๆ เราก็จะรับสัญญาณผ่านเครื่องตัวนี้นะครับ ส่วนเวลากดคีย์ก็ กด ได้เลยนะครับ ฟังเสียงนะครับ ทดสอบ test test ทดสอบ ทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบทดสอบ ครับส่งไฮนะครับไม่มีการรบกวนนะครับ test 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 1 2 3 test 1 2 3 test 1 2 3 1 2 3 4 โอเคนะครับ test ไปอยู่ใกล้มันหอนนะครับ test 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 มันจะหอนแต่ถ้าเวลาเรา test เพื่อปรับแต่งสัญญาณนะครับให้หมุนไปหาช่องที่มี เพื่อนสมาชิกคุยกันนะครับ
ปิดมาจำหน่ายหรือเปล่า
มันจะชัดนะครับแต่ถ้าเรา test เอง
ใครรับซื้อ
ถ้าเรา test เอง
ทั้งบ้านทั้งเมืองจะมาจำหน่ายยังไง
มันจะหอนนะครับมันจะหอน แต่ถ้าฟังเขาคุยกันแล้วจับสัญญาณมาแล้วก็ค่อยๆปรับ volume ของเครื่อง mobile นะครับ เสียงมันจะใสนะครับผม นะครับตัวนี้ก็คือเป็นไมค์ลอยใช้ในบ้านนะครับ มีเครื่องพร้อมเลยนะครับมีเครื่องพร้อมไป ให้ใช้งานเลยนะครับตัวนี้ก็เดินถือในบ้านนะครับตัวนี้ก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละครับ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม จบการเทสครับ